ร้านคิดถึงเบเกอรี่ ตำนานของบางจาก เป็นร้านที่เนยได้กินตั้งแต่ม.ต้น คนละแวกบางจากหรือเรียนโรงเรียนพระโขนง หรือเรียนโรงเรียนเทพช่าง สมัยก่อนจะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานในร้านได้ ตั้งแต่มีโควิดเข้ามา ไม่สามารถทานได้เพราะที่ร้านมีสว ในร้านจะมีขนมเริ่มตั้งแต่ 5 บาท ไปจนถึงหลักร้อยเลย มาเริ่มกันที่โซนขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะถั่วไข่เค็ม เปี๊ยะถั่วหวาน ฟักไข่แดง และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เค้กปอนด์วันเกิดก็มีด้วยนะคะ ร้านนี้เค้กเนื้อหอมเนียนนุ่ม อร่อยฟินเลยล่ะ ต่อกันที่เค้กชิ้นเลยค่ะ มีเค้กผลไม้ เค้กบราวนี่ ช็อกโกแลตบอล เอแคร์ ขนมปังไส้ทูน่า ไส้มะพร้าว ไส้ไก่ ขนมห่อกลับบ้าน ขนมปังเนยกรอบ ขนมคุกกี้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลยค่ะ มาต่อกันที่ไอศครีมเลย กินกับขนมปังฟินมากๆเลยค่ะ กาแฟสดที่นี่ก็มีด้วยนะคะ เนยไปถึงคือเขาปิดเรียบร้อยแล้ว ที่นี่มีพนักงานต้อนรับด้วยเลยค่ะ friendly มากๆเลย มาเริ่มหม่ำกันเลยค่ะ